ไปทองคำมัน ฐานนาคให้ได้สักวันเด้อ เดี๋ยวจะ ให้ไปหาหม่องอยู่ให้หม่องพักให้ เมื่อวานมาผู้หนึ่งมื้อนี้มาอีกผู้หนึ่ง
ค่ะ
ว่า
น้องเพิ่นไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะเพิ่นสิมาสังฆทานหาแฟนที่ เสียไปค่ะ ผู้ขานี่อยากภาวนาให้มันจิตรวมจิตลงเจ้าค่ะมีได้แต่คณิกาซื่อๆวางก็บ่ลง
ต้องฝึกสักวัน
ค่ะฝึกอยู่เจ้าค่ะ
กับว่าเฝ้า อยู่
มีโอกาสจะมาใหม่เจ้าค่ะ
เอาสัตว์ เขาก็ฝึกให้อยู่แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นแล้วเขาก็ให้ไปเอาเองอยู่บ้าน มันมีผู้ฝึกให้อยู่ดอกอยู่นี่
ไปอยู่บ้านมันก็บ่คือมาอยู่วัดมัน
ก็บ่เคยอยู่วัดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็ผู้นั้นมาผู้นี้มา
ค่ะ
เสียงนั่นเสียงนี่ ไปภาวนาอยู่บ้านเขาก็ว่าที่เป็นบ้าบ่แล้วเนาะ
สิบินขี่ได้เพราะคือนกว่าเขาก็ว่าแหละ
เออ
ภาวนากัก
ถ้าเฮาไป เก็บทุกเรื่องราวมาใส่ใจ นะ
ก็พยายามว่างอยู่เจ้าค่ะปล่อยว่างอยู่มันก็บ่ทันได้หมดค่ะมันก็บ่ทันได้หมดว่างอยู่
มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เลย เป็นธรรมดาฝึกเอา
ค่ะ มาล่ะกราบเพิ่นให้แล้วนี่ค่ะน้องเพิ่น
มีโอกาสก็มา
ค่ะ
อยู่เทื่อละอาทิตย์นึงจังซี่นะ
เจ้าค่ะ
3 มื้อ 4 มื้อก็ได้ทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
ก็ได้แนวทาง แนวว่างใจแนว
แนวว่างใจจ้ะ
บ่ได้ไปสนใจไผ เดี๋ยวผู้อื่นบ่เป็นผู้นำคือเบาธรรมะเป็นผู้นำเจ้าของ เราตัวเองกับนำตัวเองกับธรรมะ
ก็รู้อยู่ว่าใจมันก็บ่มีหยังมันก็สุดท้ายมันก็ต้องปล่อยวางแต่มันบ่ทันลงเจ้าค่ะ
มันจะอธิบายเขาเข้าใจอยู่
ค่ะค่ะ
มันจะถ้าได้เฮ็ดได้คือหลวงพ่อดอก ว่ามากกูด่าแมงเลยคนนั้นหรือว่าสนใจเด้ มันเลียนหัวออกผมมีเกียรติเนาะ
นึงว่าเอ้า สมาอยากได้แท้พระนิพพานนี่
เอา
สมาอยากเห็นแท้ลมนี่บ่เอาก็ได้ตัวปล่อยทิ้งก็ได้ตัว ปรากฏว่าเราว่างอยู่ค่ะนิ่งอยู่แต่เราบ่ไปตลอด เราเช้ามื้อคืนนั้นก็หลายหลายหลายชั่วโมงอยู่เราก็กลับคืนมาเป็นปกติ
ผม
เมื่อ
ธรรมดา
มาถึงเมื่อกับมองกราบลาหลวงพ่อ
แล้วมันอยู่ไสล่ะ
เพิ่นฐานหน้าอยู่พุ่นครับว่าคุ้มบ่ให้มันได้
พอดีก็มีหมู่
มื้อใดบวชค่อยโทรไปบอกพ่อผมบอกเพิ่นไว้
ผู้นี้ก็มาอีกผู้หนึ่งหมื่นก็ได้คู่ละนี่
ครับผมก็สิเมื่อแล้วหลวงพ่อ
ไป ได้มือของโทรบอกดอก
ครับ
ทิ้งไปนี่ละ ต้องห่วงดอก
แฟนเพิ่นเสียค่ะ เพิ่นเลยมาทำสังฆทานหา
เอามา เอามา เอายับขึ้น เอา แล้วคนนี้ก็ได้ไปครับ มันหมดก็ได้ ว่า นี่ก็ผู้ที่นั่น ผู้นี้มันบอก
ค่ะ
อุทิศส่วนกุศลให้แด่นายสุพรรณ ทองซื่อ เอา สาธุ จบแล้ว ตอนนี้มึงได้ไปเฮ็ดงาน ส่ำนี้แหละง่ายแล้ว ต้องไปหยังยากมากมายดอก นี่ก็พวกเจ้าไปหาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่านั่นฆ่านี่ เอิ้นคนมากินเหล้าเมายาเนาะ เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้ แต่โบราณตะกี้ ข้าวทัพพีเดียวนี่ก็ยังพ้นไปได้ตั๊ว มันบ่ได้ยาก บ่ได้ยากไปแต่งของไปเว้าคนมาเฮ็ดบุญแจกข้าวนั่นนั่นนี่นี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ บ่ต้องไปหาลำบากใจว่าต้องไปเอิ้นแขกเอิ้นคน ไปฟังความชาวบ้านหลายก็บ่ดีดอก เขาบ่ได้เห็น <laughs> นี่มันก็ฮู้ได้แล้วนี่ เจ้ามีความปลื้มใจ เจ้ามีความอิ่ม เห็นบ่นี่ มันปลื้ม มันน้ำตาไหลออก นั่นแหละ เขาได้รับส่วนบุญ เห็นบ่ มันเป็นจั่งซั้น นี่แหละเอิ้นว่าบุญ พวกเจ้าไปเฮ็ดนำบ้าน กังวลนำผู้นั้นมาแล้วบ่ ผู้นี้มาอันนั้นแล้วบ่ อันนี้บ่ ใส่ซองทางใด เขาเดียวกับพวกผู้เฒ่า บ่จักหยัง บ่ถืก นั่นนี่ นี่ง่ายๆ <laughs> พวกเจ้าไปเฮ็ดอยู่บ้านบ่มีดอกอัน น้ำตาแห่งความปลื้มปีติมันบ่ออกดอก มีแต่กังวล แม่นบ่ล่ะ ซ้ำได้ล่ะ นั่นล่ะเขาตอบสนอง เห็นบ่ ตาเจ้าคงบ่เห็นซื่อๆ เอาว่ามา ผู้ใดสิว่าหยังล่ะ มีโอกาสก็พากันมา พักคือว่า 2 มื้อ
กับน้องนี่แหละค่ะ
พัก 2 มื้อ 3 มื้อก็ได้ทั้งนั้น ทั้งมาฝึกเอาของเฮาบัด
หลวงพ่อคะ หนูมีคำถามอยู่ค่ะ หนูเฮ็ดสมาธิ ปกติมันสิมี อิหยังแบบแปลกๆมาหนูก็บ่สนใจดอกค่ะหนูจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หลอกให้เราออกจากสมาธิ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่หนูข้ามบ่ได้เวลามันมาซุเทื่อหนูสิข้ามบ่ได้คือมันสิ คือมันไปถึงหม้องหั้นมันบ่มีความคิดมันบ่มีเกิดดับมันว่างมันนิ่งไปหมดนะคะหลวงพ่อแล้วก็ มันบ่รู้สึกโตคือโตมันแข็งขึ้นเบิดแล้วก็ บ่รู้สึก ขาสิเป็นตะคริวผมสิแหย่ตาหรือแบบ ความรู้สึกมันบ่มีนะคะมันว่างๆมันว่างๆบ่มีความคิดหยังไปเบิดแล้วแบบนี้ หนูแล้วหนูก็ลองปล่อยมันไปสักพักหนึ่งปล่อยแล้วคือจั่งมันสิเข้าร่างบ่ได้หนูก็ย้านตายหนูก็เลยออก
แหมจังซี่แล้วนี่แหละอันนี้แหละ
หนูก็เลยมาตาม หนูก็เอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดนะคะหลวงพ่อ
ปล่อยมันเลย
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าย่านตาย อันนั้นแหละตัวหลอกเฮาเลย
ค่ะหนูก็ว่าอยู่หนูมึนตาขึ้นมาโอ๊ยตัวกูอีกแล้วหนูก็แต่หนูก็ย้านอยู่
นะครับ บัวก็ยังบอกเลยมันต้องข้ามความตายหรือมันต้องโสตายมันต้องเอาแหลกตายลองเบิ่งดู จังไดมันก็ตายอยู่แล้วนี่มันลงใจตรงนี้คักๆมันถึงความว่างแล้วเด้นั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ความคิดอันน้อยๆมันแทรกขึ้นมาเอ้า กูสิขึ้นมาได้บ่นี่นะ
แม่นค่ะมันค่ะมันขึ้นพอคิดปุ๊บมันก็ออกปั๊บเลยนะคะหลวงพ่อ
โอ้ยมันก็ขึ้นปกติโลดแล้วบัด
ค่ะก็ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ
นับหนึ่งไหม ให้ลงใจว่าเฮ็ดจังไดก็ตาย
ค่ะ
มันย่านก็ตายบ่ย่านมันก็ตายอยู่แล้วแหม
ค่ะหนูก็นึกคำอันหลวงพ่อประจำ
ให้สังเกตเบิ่งความว่างอย่างเดียวนั่นแหละมันสติดีแล้วมันนิ่งเข้าสู่อัปปนาฌาน มันฮู้มันทันแล้วล่ะอุปจาระ
ค่ะ
หรือว่าสิ่งที่มากีดมาขวางมาปรากฏให้ฮู้ให้เห็นเป็นผีสางนางไม้เทวดา
ค่ะ
หรือความรู้สึกวูบวูบวาบวาบในร่างกายมันบ่สนแล้วมันว่างแล้ว
แม่นค่ะ แม่นค่ะหนูก็บ่สน
มันบ่ว่างแต่ตายตัวเดียว
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะหลวงพ่อ
มันย่านอยู่ตัวเดียวนี่เดียวนี่
ค่ะ
ว่างอยู่เจ้าค่ะแต่มันคือบัดปฏิบัติเหมือนรุ่นมามันคือบ่เป็นอีก
มันอยากเป็นอันนั้น
ค่ะ
อันนี้มันย่านตายอันนี้อยากเป็นอีก
แม่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
อยากได้ขึ้นมานั่น
ขาดปัดไปเอาตายก็ตายขาดปัดมืดซีรีไปเจ้าค่ะก็ปล่อยมันเลย
นี่ มือไม่เฮ็ดได้บัดนี้
มือใหม่มาเห็นมันบ่เป็นคือเก่าเจ้า
บ่เป็นก็มันอยากเป็นขึ้นมานั่น
เจ้าค่ะแม่นเจ้าค่ะ
อันนี้ก็ต้องข้ามไปตัวนี้บัด
ค่ะแต่หนูบ่อยากได้มันอีกหรอกค่ะหนูว่ามันก็
เข้าใจแล้ว
เป็นเรื่องปกติแต่ย้านตายเนี่ย
นี่แหละอันต้องข้ามตัวนี้ให้ได้
ค่ะหนูก็หนูรู้ในใจหนูอยู่ค่ะแต่หนูก็ จั่งใดน้อหนูก็ลองเฮ็ดอีกเฮ็ดมันสิเป็นคือเก่าหนูก็ย้านตายอีกหนูก็เลยมากราบหลวงพ่อดีกว่า
มันอยากเป็นมันเลยบ่เป็นเนาะเจ้าค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยตายคืนสอง
ผู้นี้มันอยากเป็น
ค่ะ
เที่ย
ผู้นี้มันย่านตาย
ค่ะ
ตายขึ้น
ไปเรื่อยๆ
แม่ตายคืนสองเที่ย เพิ่นก็เลยย้านตายนะ บ่หนูไปเห็น
มันคนละตายกัน
ในคลิปค่ะที่ <laughs> หนูก็เลยย้าน
ตายครั้งนี้มันคนละตายกันเด้
ค่ะ
ตายตะกี้บ่ได้มีสติอันนี้ตายตอนนี้มันมีสติมันรู้สึกตัวไปเบิดตัวอย่างแต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะไปจริงๆแล้วมันวูบเข้ามาแบบ
แม่ แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ
ตกใจเสียวๆวาบๆโอ้ยกูยังย่านตายอยู่นะบัดนี้เขาไม่บ่ได้ดักมือนั่น
ค่ะ แม่น แม่นค่ะนับหนึ่งใหม่อยู่นี่
ต้องไปเฮ็ดใหม่ไปนับหนึ่งใหม่ นั่นแหละ ให้มันลงใจตรงว่าตายนี่ ถ้าตายครั้งนี้กูสิตายเป็นครั้งสุดท้าย
ค่ะ หนูก็นึก
ตายแล้วบ่ได้เกิดอีก ตายแบบนี้
ค่ะ
ตายกับความว่างเด้อนั่นน่ะ
ค่ะ หนูก็คิด เอ๊ะ หลวงพ่อก็บอกถ้าตายหม้องนี้มันไปเป็นพรหมพุ้น หนูก็สิย้านหยัง หนูก็ แต่ก็ย้านคือเก่าค่ะ ก็มัน แต่ว่างานหนูมันต้องคอยกินเหล้าจั่งซี้นะคะหลวงพ่อ หนูไปอยู่กรุงเทพฯ มันก็สมาธิมันบ่ค่อยต่อเนื่องอะค่ะ แต่ว่าหนูส่างเมาหนูก็มานั่งสมาธิสวดมนต์
อย่าไปคิดดึงเข้ามา อย่าไปคิดเข้ามา คือหลวงพ่อเว้าเทียบให้หลายอย่าง ให้ก่อเกิดกำลังใจ ให้คลายความสงสัย สันตติอำมาตย์ทั้งเมาเหล้าทั้งฆ่าคน
ค่ะ หนูก็ฟังหลวงพ่อ
แน่ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ถ้าว่าเรื่องอันพวกนางอัมพปาลี นางสิริมา เขาเคยเฮ็ดได้อยู่
ค่ะ หนูก็ฟัง
แน่ แต่ว่าโจรมหาโจรเขาก็ยังบรรลุได้ ค่ะ ก็เลยว่าอย่ากังวล อาชีพนี้เลี้ยงชีพ เข้าใจบ่ แล้วก็อย่าดึงเข้ามา
มันมีอันหนึ่งหนูก็แปลกใจอยู่ คือมันมีครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่ท่านมรณภาพไปหลายปีแล้ว หนูก็เกิดบ่ทันนำนะคะ หนูเคยแบบ ตอนนั้นหนูมาปฏิบัติกับหลวงพ่อแล้วใจหนูมันอยากกลับมาแฮงนะคะ มันมองทางโลกแบบยากยาก ใช้ชีวิตทางโลกยากแฮง ใจมันมาทางนี้นะคะ หนูก็เลยบ่ฟังธรรมะหลวงพ่อ บ่นั่งสมาธิ บ่สวดหลวงพ่อเทศน์ หนูก็บ่ฟังนะคะ วันนี้หนูก็ไปหากินเหล้า อันของพระเจ้าของล้มนะคะ เข่าแตกว่าเจ็บ บ่แม่นถืกรถตำกลับมา หนูฝันเพิ่นมาด่าหนูอะค่ะ มาด่าเพิ่น เพิ่นก็มาด่าว่าแบบ เอ้ย เพิ่นว่ายังไง กว่าสิมีจิตใจ อัน เธอเป็นผู้หญิง เธอสิมี กว่าสิมีจิตใจแต่ส่ำนี้ เธอบ่ธรรมดานะ อย่าเหยียบเรือสองแคม เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ ให้เลือกสักทางหนึ่ง เพิ่นก็มาด่า แล้วก็ เอ๊ะ พระองค์นี้หนูคือบ่เคยรู้จัก บ่เคยอัน แต่หนูหาจำหน้าเพิ่นได้นะคะ ทุกครั้งที่หนูแบบบ่ได้มาสนใจธรรมะ สิมีแบบว่าเพิ่นผู้เนี้ยมาด่าหนูตลอดนะคะ ในฝัน บางเทื่อหนูก็ท้อใจแบบ โอ๊ย หนูเฮ็ดงานหนูยังต้องกินเหล้าอยู่จั่งซี้ บางเทื่อเพิ่นก็มาเทศน์ให้หนูฟังในฝันก็มีนะคะ หนูว่า โอ๊ย หนูฝันไปมันก็สิแม่นบ่ เพิ่นก็จั่งเทศน์อัน ไอ้เป็นเรื่องเป็นราวแบบว่าไอ้อันนั้นน่ะ น่าฟังได้อยู่นะคะ ค่ะ
การปฏิบัติธรรมกับการทำงานก็มันเข้ากันไปโลด บ่แม่นถิ่มส่วนใดส่วนหนึ่ง งานเนี่ยเอาไว้เลี้ยงชีพ
ค่ะ
เอาไว้จุนเจือครอบครัว อย่าคิดมาก ถึงเวลาปฏิบัติบ่ต้องไปคิดถึงงาน เข้าใจว่าล่ะ ถึงเวลางานก็บ่ต้องคิดถึงปฏิบัติ มันก็ไปจั่งซั้นล่ะเว้ย
ค่ะ
อีก 2 ปีเท่านั้น มีหวนรถเพิ่นสิออกมาธรรมะ ผัวก็บ่เอา แม่นลูกสิไปธรรมะนี่นะแม่ มาแค่ค่ะ ปูปลาสัตว์นานา แมงมีแมงวันยังบ่เคยค่ะ มาแต่น้อย
มันกลับไปมองโลกเหมือนเดิม
บ่ขาดจักเทื่อ
ค่ะ
มันคืนบ่ได้แล้วก็ต้องเฮ็ดปนกันไปแต่ละมื้อ
นั่งสมาธิ
คือหลวงพ่อบอกว่ามื้อหนึ่งเฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยก็ยังบอกอยู่เรื่อยๆ อย่าไปคิดยาก อย่าไปคิดมากกับมัน เมื่อมันถึงที่สุดมันออกมาเอง เองแบบบ่ต้องคิดพร้อมแหม
ค่ะ
มันสิบ่ห่วงเลยเด้ อันในโลกอันนั้น บาดมันเป็นขึ้นมาแล้ว จั่งว่าสะสมมื้อนี้ได้คะแนนหนึ่ง มื้ออื่นได้ 2 คะแนน สะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อย เพราะนั้นจะได้ปั้วขึ้นบาทเดียวโลด
อยากได้จังซั่นล่ะค่ะอยากหลาย
นั่นแหละคนโลกคนทั้งโลกเป็นซั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เนาะ
บางทีก็มีเลยค่ะแบบอ้าวมันบ่ได้ไปแก่
เฮ้ย ก็นั่นแหละมันหลอก ให้ฟุ้งซ่านหลอกให้รำคาญ ทางเสียกัดเหงา กูบ่มีวาสนา ท้อแท้ได้บัดนี้ ห้างเสียกัด
เคยคิดอยู่เจ้าค่ะ
แม่นเป็นทำกันเบิดนั่นล่ะแบบนี้
คิดไปคิดมาเอาคันเพิ่นปฏิบัติแล้วได้บรรลุเลยเพิ่นก็เป็นพระอรหันต์หมดประเทศไทย
ก็อรหันต์เบิดโลกคนแล้ว
คือจังสิมาบอกเจ้าของอยู่กับตั้งตนเอาไหม
ว่าสัตว์ว่าบืนไปก่อนฝืนไปก่อนสู้กับมันทนกับมัน ว่าความเพียรกับความอดทนเป็นของคู่กัน มันคิดเอาแต่ดังใจเดียวนี่เดียวดีเขา
สาธุ
เพิ่นเคยฝันเป็นจริงเพิ่นนะคะอาจารย์เพิ่นว่าฝันเห็นพระอันอิหยังใส่ชุดขาวมาคอยสอนธรรมะเพิ่นเป็นอิหยัง
หลายคนอยู่ค่ะ มันหนูก็แปลกแต่ตะกี้เบิ่งเกิดดับบ่เป็นดอก อันผู้ชายที่ใส่ชุดขาวที่ไอ้ตอนหนูอธิษฐานให้เจออันพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นมาบอกอันหนูนะคะผู้นั้นล่ะก็มาดูมาสอนหนูเบิ่งเกิดดับได้ค่ะหลวงพ่อ หนูก็ว่าเอ๊ะถ้าว่าสิฝันมันก็คือสอนถูก บางเทื่อก็เป็นครูบาอาจารย์แบบผู้เก่าๆแต่หนูก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นหรอกนะคะแต่มาเพิ่นก็สิมักมาสอนหรือถ้าหนูแบบบ่เฮ็ดหรือสิมีจิตใจแบบห่างเหออกก็สิมาด่าในฝันจังซี่ก็มี
ถูกต้องแล้วล่ะถูกแล้วล่ะ ว่าของเก่าเฮามีอยู่ให้ฝืนให้บืนไปสักก่อนอย่าท้ออย่าถอยอย่าเอาใจออกจากธรรมแม้นสิทำงานหยังก็สร้างเฮ็ดไปเถอะ หลวงพ่อก็จังว่าอยู่นางอัมพาปาลีคือเป็นอรหันต์ได้
ค่ะ
เขาก็ค้ำฮอดขายโตตัวนั่นน่ะ
ค่ะ
แท่งลูกออกก็สักเท่าไรเทื่อนับบ่ได้
หนูก็เมาเหล้ามาแต่เฮ็ดงานสร้างแล้วหนูก็นั่งสมาธิ
สามเมาเหล้า สามเมาเหล้า
ว่ามันบ่เต็มกับยามันเถอะ
สายดำกับสายขาวนะ
บ่ต้องไปคิดยากอีหยังดอกถึงเวลาปฏิบัติปฏิบัติโลดดีได้บุญเก่าเรียกว่ายังมี เฮาเคยอุทิศบุญเฮาเคยทำบุญร่วมกันกับเขาเจ้า เขาเจ้ามาคอยเตือนสติภายในภายในอยู่ตลอดตลอด
ค่ะ
มันดีเด้
ค่ะ หนูก็เป็นว่าบ่เป็นหยังที่แปลกใจอยู่เวลาหนูมีความรู้สึกนี้สิมาตลอดนะคะบางเทื่อมาเทศน์ให้ฟังเพิ่นก็บอกหนูว่าแบบ โอ้ยในสมัยพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสไว้แล้วไอ้งานที่เธอเฮ็ดอยู่มันยังมีเหตุที่เธอบรรลุได้ให้เธอพากเพียรภาวนาเอาเพิ่นบอกหนูจังซี่ในฝันนะคะ
ถูกต้องแบบว่า ถูกแล้วล่ะจริงหรือว่าจริงกับนั่นแหละเวลาเฮาห่างกันได้ถือโลด
แม่นค่ะมันตาโลดค่ะ
มาโลด
ห่างออก
ไอ้ชุดขาวมันมาด่าหนูเดี๋ยวนี้แหละในความฝันนะ
ดีมากเลยล่ะอันนั้น
ชุดขาวธรรมดาชุดขาวเป็นไผเนาะ
ดีก็เปี้ยตัว หลวงพ่อก็ห่างแน่นี่คือแส่ตีนี่เจ็บอีหลีเด้ตีในฝันแต่ว่าเจ็บเข้าใจบ่
มีอยู่เด้ ค่ะอันนี้นะคะหลวงพ่อแต่ว่าอันนี้บ่แม่นชุดขาวเป็นครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมรณภาพไปนะคะ
อีหยังก็ได้แล้วแต่เพิ่นสิมาเพิ่นสงเคราะห์เฮาอะนะ
แม่นเพิ่นอันมาด่าหนูแล้วก็อันเอามือมากดหน้าผากเจ็บว่าซั่นมันซ่าไปเบิดโตพุ่นเนี่ยค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละถึงแล้ว
ตื่นมาหลวงพ่อมันคือเจ็บคักแน่แท้หนูว่ามันสิฟันอยู่บ่
บัดนี้เอาแส่หวายฟาดเอาบ่นะ หลวงพ่อถูกแส่หวายเด้เป็นข้องแดงยิ่งเครื่องคือเป็นอาทิตย์พุ่นเจ็บอีหลีเด้อนั่นน่ะ
ค่ะหนูก็โอ้ยมันคืออันแปลกใจแท้หลวงพ่อ
นั่นแหละกับหลวงพ่อก็เคยเว้าอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นภาวนาเก่งเพิ่นส่งจิตออกนอกฮอดไปยาเขาตะกกหูจนว่าสอดหลังสิ แหมมึงก็ว่าบ่แม่นก็บ่ได้กระจกบ่แย่งเบิ่งแดงจึงครึ่งอยู่
ค่ะ
เป็นครูบ่แง่ลากฟาดอยู่เว้ย เจ็บเป็นอาทิตย์
ค่ะหนูก็ว่าแปลกใจ
หลวงพ่อของเพิ่นนี่ที่เพิ่นมรณภาพหลวงพ่อฝันเพิ่นเคยเว้าอยู่ค่ะว่าอาจารย์นั่นน่ะนั่งสมาธิหนูอาจารย์ตรงนั้นทะเลาะกันมันแสบปาดข้างหลังผู้ขาก็บ่เสียเพิ่นเนาะ ผู้ขาก็บอกพี่ว่าพี่บอกไปแล้ว แต่ว่าซุมื้อผู้ขาถึงโหนะว่ามันเป็นความจริงอีหลี
นั่นแหละเขาเจ้ายัง อยู่ส่งเฮาอยู่ ถือว่าเป็นบุญได้นั่นน่ะ สิ่งที่เฮาเคยเฮ็ดไว้เคยอุดหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สิตกสิพลาดจังใดเขาเจ้าก็มาสู้ไว้มาสู้ไว้
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจังว่าเติมตามของเก่าให้มันได้ มันฆ่าตัวย่านตายตัวเดียวหรอก
ค่ะ
อันนี้มันดีอยู่ดอกมันฟุบฟับอยู่บาดใดก็ได้อยู่แต่ว่าบาดที่เข้าไปอีหลีนั่น
ย่านตาย
หัวใจวาบโลด
แม่นค่ะลูก
มันสิเสียวในใจมันแบบเป็นวาบวิวๆดอก
ค่ะ
ตายยังไง
ค่ะหลวงพ่อหนูสิพยายาม
ยางรถ ยางรถบ่ได้ขาดอาชีพผู้ขาเลยว่า โอ้ แล้วสิมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่บ่ผู้ขาเลย
สิกลับเลยเด้อค่ะหลวงพ่อ ก็สิเอาแต่เพิ่นไว้เนาะค่ะ
เออ เอาเพิ่นไว้ เดี๋ยวให้ไปหาที่อยู่ให้ครับ ปล่อยไว้โลด
ปล่อยไว้โลด
ส่วนนี้ไปหาหม่องอยู่เด้อ
ขอถ่ายรูปนำคือกัน
เออ มา มา สิถ่ายกัน เขาถ่ายให้นะ ไปหาหม่องพักให้เพิ่นไป
เครื่องไว้
เอาไว้ใกล้ๆ กันแหละกับผู้นาคเก่า
บ่ บ่ กล้องที่แตก
ถ่ายนำหลวงพ่อมาเด้อ
มา
อยู่ได้นำธรรมะหลวงพ่อแล้วก็หน่อย
เออ ไปทั้งสั้นเลยเว้ย
มาพุ่นล่ะ
อันนี้เครื่องอยู่ที่พักใจกับธรรมะของเราอยู่ เออ
เอาพักค่อยอยู่ได้อยู่ ใช่หมดแล้ว
อันพุทธผู้นี้นะ
เพราะฉะนั้นเฮาก็ยับไปข้างๆ นี้กันเอาจักหน่อย
ได้อยู่ครับ ได้แล้ว
เออ หนึ่ง สอง สาม ฝ่ามือบ่ได้เอาให้ลูกไปนำ
ลืมค่ะ
โอ้ย มันเขาไปติดหมวกตัว กินน้อยๆ พอดีติดหมวก ตัวน้อยๆ
ปลาแผ่นใหญ่ แผ่นที่น้ำมัน
เออ มันมีแผ่นน้อย เอาไปติดหมวก มื้อนั้นกันเว้าอยู่กันบ่เอาไป พอดีแล้ว เอาไปก็ติดหมวกดีกว่า
ลืม
ไม่ติดหมวก
หลวงตาโอก็ให้คำหมาก กำไปประมาณแปดอัน แปดหรือเก้าอันอยู่ข้างปลาย
คำหมากแกน แกนนี้ล่ะ ของเพิ่นน่ะ
เพิ่นเห็นปลายบักปลายเพิ่นว่า